สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสั้นๆนะคะ บอก trick ในการแสดงอัลบั้มรูปแบบสวยๆ ที่เราเคยเห็นกันเวลาอัลบั้มมันสไลด์เลื่อนสวยๆ ด้านข้างอะค่ะนะคะ ก็คือจะมีจุดๆๆตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ให้เห็นว่ามีกี่รูปใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะสไลด์ให้เรา อันเนี้ยเขาเรียกว่า Carousel นะคะ ก็คือมันจะหมุนเหมือนไอตัวเครื่องเล่นม้าหมุนนะ นะคะมันก็จะหมุนรูปมาให้เราเรื่อยๆนะคะตรงนี้เราจะเรียกว่าเราจะใช้ package image slider นะคะเราไปที่ pub.dev นะคะไปที่ pub.dev แล้วก็ search คำว่า ตามนี้เลย flutter image slider นะคะ มาแล้วเห็นไหมคะ จริงๆมันมีหลายแบบนะคะ Flutter มันมี Image View หลายแบบมาก แต่อันนี้จะเป็นแบบที่ใช้ได้ง่ายๆนะคะแล้วก็ดูสวยงามนะคะ ก็เข้าไป แล้วก็ install เหมือนเดิม นะคะ เข้ามานะคะใช้ Flutter ก็ copy ตัวนี้ไปที่ ตัว Terminal แล้วก็พิมพ์ลงไปตรงนี้เลย นะคะ แล้วก็กด enter มันก็จะลง ไอ้ส่วน API ส่วนนี้ให้เรา นะคะ พอลง API ส่วนนี้แล้วนะคะ เราก็มาที่ pubspec ของเรานะคะ เราก็จะเห็นตรง dependency ว่ามี Flutter Image Slider ตัวที่เราลงไปแล้ว ไหมคะ อันนี้จะเป็นตัวที่เราใช้นะคะ เราก็เวลาเราจะใช้งานใช่ไหมคะ เราสร้างถ้าอยู่ใน main ก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์จะสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ นะเรียกว่า image slider ที่เป็น stateful class นะคะ image slider ที่เป็น stateful class ของอาจารย์ นะก็จะต้องมีการ import ถูกไหมคะ import flutter image slider เข้ามานะคะทำตามที่คู่มือบอกเลยนะคะ เวลาใช้งานต้องมีการทำ import 2 ตัวนี้ นะคะเข้าไปในคลาส แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ Circle เราก็ไม่ต้องก็ได้ใช้แค่ตัวเดียวก็ได้นะคะ ตรงนี้อาจารย์ใช้แค่ carousel ตัวเดียว นะ image slider เป็น stateful class เพราะรูปมันจะมีการเคลื่อนไหวถูกไหมคะนะคะในนี้เราก็มาส่วน build ได้เลยนะคะ มาส่วน build ของโปรเจกต์ได้เลยนะ scaffold ก็จะมี app bar แล้วก็ส่วน main ถูกไหมคะ ส่วน build ตรงนี้สิ่งที่เราจะเช็คคือเราจะเอาขนาด นะคะ media query ของไซต์ก็คือจะเอาขนาดของหน้าจอมาใช้ด้วยนะคะ เราก็ใส่ใน build cost สร้างตัวแปรที่มาเก็บขนาดของหน้าจอไว้ นะคะ แล้วใน app bar ก็ตั้งชื่อ app bar ตามที่เราอยากตั้ง แต่ที่เราจะมาจัดการคือในส่วนคอนเทนเนอร์ของ body นะคะ body ตรงนี้อาจารย์บอกว่า body เนี่ยอาจารย์จะมีตัว carousel ที่แสดงรูปภาพอยู่ข้างบนนะ แล้วก็มีข้อความอย่างอื่นอยู่ข้างล่าง อาจารย์ก็เลยมาใส่ไว้ในคอลัมน์ เอาคอลัมน์มาครอบ ในคอลัมน์ก็จะมีคอนเทนเนอร์ตัวแรกที่จะใส่ตัว carousel ที่ว่าแสดงรูปให้เราเห็นตรงนี้นะคะ ก็จะมีคอนเทนเนอร์เป็นลูกคนแรกของคอลัมน์ เพราะเราจะไว้บนสุด ก็แล้วแต่เราจะตกแต่งยังไง ตรงเนี้ยที่อาจารย์บอกว่าเราต้องไปเอาขนาดของหน้าจอมา เพราะอาจารย์ไม่อยากให้รูปมันเต็มหน้า ถูกไหมคะ อาจารย์อยากให้รูปเนี่ยมันมีขนาดความสูงแค่ 35% ของหน้าจอเท่านั้นเอง ก็คือไม่อยากให้มันมาเต็มตรงเนี้ยของ UI ของเราอยากให้เห็นข้อมูลข้างล่าง เพราะฉะนั้นเราจะยึดไอ้ตัวนี้เป็นหลักความสูงเป็นหลักของรูปนะคะ เราก็จะเอาความสูงมีขนาด 35% ของหน้าจอ ส่วนความกว้างก็ให้มันเท่ากับขนาดหน้าจอได้เลยให้มันเต็มนะคะ แต่ตรงนี้ต้องระวังนิดนึง ถ้าผู้ใช้เอารูปที่มีขนาดไม่เหมาะสม รูปมันจะอ้วนบ้างผอมบ้างอย่างเงี้ยนะคะ มันจะขยาย stretch ออกมา ไอ้คนที่หน้าตาหล่อๆอาจจะเป็นอ้วนก็ได้อย่างเงี้ย อย่าก็คือต้องอาจจะต้องระบุผู้เวลาเราทำนิดนึงว่าเฮ้ยรูปที่จะเอามาใส่อัลบั้มนี้นะ ต้องมีขนาดเท่านี้เท่านี้อะค่ะ มันจะได้ไม่ error มากตรงนี้นะคะอ่ะเสร็จแล้วในคอนเทนเนอร์นี้ก็จะมี carousel เห็นไหมคะ carousel ตรงนี้เข้ามาดูเลยนะคะนะมันจะเรียกว่า carousel นะคะ carousel ตรงนี้มันก็จะมีคอนเทนเนอร์ได้หลายอัน ก็คือมีลูกได้หลายคน ถูกไหมคะนะคะแล้วก็สามารถให้มันเป็น scroll ได้นะ เลื่อนได้นะคะ เลื่อนอัตโนมัติหรือเปล่า ก็จะอยู่ตรงนี้ รูปที่มันหมุนเองบางทีที่เราบอกว่า เฮ้ยทำไมมันหมุนเองเรายังไม่ได้เลื่อนเลย ก็คือเรามาเซตตรงนี้นั่นเอง ถูกไหมคะมาดูตรงนี้นะคะ เราจะสามารถตกแต่ง background ตกแต่ง auto scroll ได้ว่าอยากให้มันหมุนเร็วหมุนช้าขนาดไหนนะคะแต่ละหน้าอยากให้มันรอนานขนาดไหนมีแอนิเมชันค่อยๆเลื่อนเข้าเลื่อนออกอย่างไรนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีต่างๆที่เราจะมาเซตนะคะ indicator bar height indicator height ต่างๆ พวกนี้คือเนี่ยไอ้ตรงปุ่มตรงนี้นะคะที่จะมาเซตค่าของมันทีหนึ่งนะถ้าเราบอกว่าไม่อยากได้ปุ่มใหญ่ก็ลดขนาดลงมาเห็นไหมคะแล้วจะเอาปุ่มสีอะไรสีเทาไหมคะเห็นไหมคะ stop at end หรือว่าบอกว่าให้มันหมุนไปหมุนมาวนไปเลยก็ได้ ไม่ต้องหยุดที่รูปสุดท้ายก็คือตรงเนี้ยคือการเซตค่าของมัน นะคะมันมีการเซตค่าอะไรบ้างเราก็ต้องไปดูในคู่มือต่างๆอีกทีหนึ่งนะแต่จริงๆอ่ะเราไปดูใน search เข้าไปตรง Google ได้เลย search คำว่า Flutter โอ้ย เห็นไหมคะ มันก็จะมีฟังก์ชันของมันอยู่แล้วแหละ นะเราสามารถมาดูได้ว่า อันนี้เป็น API อีกอันหนึ่งเนาะนะแต่เราจะมาดูได้ตาม มันจะมี carousel หลายๆแบบนะคะเราก็มาดู ค่าการตั้งค่าต่างๆของเขาได้ นะคะเราก็จะได้ไม่เสียเวลาตรงนี้เยอะนะคะอ่ะคราวนี้ได้แล้วว่าไอ้ตัว carousel มันจะควบคุมการทำงานยังไงมีลักษณะยังไงต่อมาเราก็ต้องเอาสิ่งของมาใส่ ถูกไหมคะเอาสิ่งของมาใส่ก็คือเราจะให้มันแสดงค่าอะไรบ้างเรามีรูปเยอะเราก็เอามาใส่ตรงนี้ทีละอันตรงนี้คือการที่เราบอกว่าเอ้ยรูปมันมีไม่เยอะอะทำเป็นคอนเทนเนอร์แล้วก็ระบุรูปไปเลยก็ได้หรือเราจะเขียนเป็นฟังก์ชันเพื่อ return container ที่มันเป็น object แล้วก็เปลี่ยนตัวค่าต่างๆตรงนี้ก็ได้ก็คือไปดึงมาจาก database มีรูป100รูปอย่างเงี้ยนะคะมีก็ไปดึงมาแล้วก็ทำเป็น object ได้เหมือนกันแต่อันนี้อาจารย์ทำให้ดูง่ายๆว่าเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยใน item ก็ใส่คอนเทนเนอร์เข้าไปในคอนเทนเนอร์ก็มีรูปซึ่งบอกว่ารูปเนี้ยเอารูปเอาไฟล์มาจากไหนอันนี้อาจารย์ไปเอาไฟล์รูปมาจากเว็บเพราะฉะนั้นก็จะใส่ URL ของรูปเลย เห็นไหมคะ นะตรงเนี้ยก็คือเราก็เอารูปมาใส่เห็นไหมคะ นะคะสังเกตตรงนี้ เห็นไหมคะแล้วตรงนี้เราจะบอกว่าให้มันเป็น box fit cover นะตรงนี้เราจะจำได้แล้วจากวิดีโอแรกๆที่อาจารย์สอนเกี่ยวกับการเอารูปมาใส่ ถูกไหมคะก็คือ box fit เราบอกว่าอยากให้มันเต็มไอ้ carousel ของเราเนี่ยไม่อยากให้มันมีที่ว่าง นะคะตรงนี้ก็คือเราจะต้องเลือกรูปที่มันมีขนาดที่พอดีเนาะนะคะตรงนี้เห็นไหมคะหรือเราจะไปเรียก API ที่ดึงรูปมาจากInstagram ก็ได้นะคะก็แล้วแต่เราจะเอากี่รูปแล้วก็มาก๊อปมาใส่ตรงนี้เลยหรือเราจะเขียนฟังก์ชันข้างล่างนะคะในการ ใส่ฟังก์ชันข้างล่างลงไป ตรงนี้ก็ได้ที่จะไปดึงรูปหรือเราจะเขียน Service ที่ไปเชื่อมต่อกับ JSON API ดึงค่า อันนั้นเข้ามาค่า ของ URL รูปมาแล้วเราก็ค่อยๆมาไล่ใส่ก็ได้แต่อันเนี้ยทำง่ายๆนะคะอยากให้เห็นทำง่ายๆเสร็จละนะคะ ใน main นะคะ ใน main.dart เราถูกไหมคะ เราก็บอกว่าอ่ะหน้า home นะ ไปเปิดไฟล์ image slider แค่นั้นเอง เราก็จะ run main แล้วมันก็จะมาเปิดอย่างนี้ให้เราอัตโนมัติแล้วแต่เราเซตค่าเห็นไหมคะ image slider นะ อย่าทำรูปแสดงเฉยๆ มันมีลูกเล่นเยอะแยะมากมาย ลองทำกันดูนิดนึงนะคะแอปของเราจะได้ดูมีคุณค่ามากขึ้น โอเคค่ะ วิดีโอนี้อาจารย์ขอพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ